ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมันก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปีหน้าก็คิดว่าก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อย
อืม
ส่วนแผนการที่จะรับมือก็คือ อ่าเราก็อย่างตามที่เคยเคยแจ้งไปเนาะก็พยายามจะทำเรากำลังทำให้ครบวงจรมากขึ้น แล้วก็ให้มันหลากหลายธุรกิจมากขึ้น ก็ยังเป็นจุดเดิมนะคะ ก็คือบริการที่แบบมาตรฐานไว้วางใจได้แล้วก็ครบวงจร เราเป็น Production House ที่มีทีม in-house เยอะค่ะ เพราะฉะนั้น มันก็ มองเป็นในแง่ดีก่อนแล้วกันนะคะ แง่ดีก็คือก็จะเป็นทีมงานที่คุ้นเคยไว้เนื้อเชื่อใจกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาลูกค้าเจอก็มีความไว้วางใจ คืออย่าง อ่าค่าใช้จ่ายในของบริษัทนะคะ ส่วนที่เป็น professional fee อะไรพวกนี้เราเราไม่ได้ปรับนะคะ เพราะว่า ไม่งั้นมันก็จะผลักภาระไปให้ลูกค้าเนาะ แต่ถ้าส่วนที่เป็น cost จริงๆอะค่ะ ลูกค้าเราก็ปรับตามได้อยู่แล้วค่ะ ลูกค้าเข้าใจค่ะ ปกติงานมันก็จะมีแบบเสนอราคาแล้วก็มี budget ที่เราจะต้องเราก็ต้องควบคุมให้มันเป็นไปตาม budget อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นะคะ
อืม
ค่ะ ก็มันจะมีส่วนที่เราจะขยายธุรกิจต่อไปใช่ไหมที่จะมีส่วนที่เราจะไป อ่าร่วมมือกับบริษัท ที่ทำด้านอื่นเพิ่มเติมค่ะ ผสมกับการเติบโตของบริษัทเองค่ะ ขอบคุณนะคะที่แบบเหมือนมีนักลงทุนก็มาสอบถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนใจในหุ้น CEYE อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ลองติดตามต่อไป แล้วก็เราก็จะทางบริษัทก็จะพยายามอัปเดต ข่าวไปเรื่อยๆค่ะ ว่าเราแบบ พูดสิ่งที่พูดไว้ทำไปถึงไหนแล้ว เกิดขึ้นไหมยังไงแล้วมีแผนอะไรต่อไปนะคะ